อันนี้เดี๋ยวมาถัก ตัวนี้นะคะ จุก เพราะว่าเราจะ จุกตัวดอกเอกเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวครูจะต้อง เขาเรียกว่าเก็บหางด้ายไว้ในจุกนี้ก็เลยต้องถัก ตอนประกอบ พันนิ้วนะคะ ก็คือใช้ไหมตัวเดียวกันกับที่เราถักตัวข่วนนะคะตัวข่วนตัวจุก ควักเข้าไปถักโซ่1 2 3แล้วเราถัก F 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แล้วก็รูดนะคะรูดหางด้าย ให้เป็นลักษณะแบบนี้ แล้วก็ ปักเข็มไปที่ F แรกนะคะ อันนี้เอาหางด้ายไว้ด้านบนเข็ม แล้วก็ควักเข้ามา ถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้แต่คราวนี้ ทรงมันยังไม่โอเคนะ ให้เราถัก X นะคะพลิกมาอีกด้านหนึ่ง เราถัก X นะคะ ถัก X ไปให้รอบเลย ตามจุดตรงนี้จุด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 ตรงนี้ พอหมดแล้วเราก็มาปักที่ X แรกนะคะแล้วเราก็ C ออก ถักโซ่หนึ่งจบ แล้วเราก็ปิ้นปิ้นปิ้น นี่ทรงโอเคตามที่ต้องการแล้วตัดออก อันนี้ก็เดี๋ยวเก็บ ก่อน อันนี้เก็บไว้ในนี้นะคะ ซ่อนๆหาได้เอาไว้ เสร็จแล้วเราก็ อันนี้เป็นตัวพวงนะคะ มันก็จะมีไหมอยู่เส้นหนึ่งอะที่เอาไว้ ผูกกับตัวบะ อันนี้ร้อยเข้าไปได้3อุบะ ใช้3อุบะนะคะ อันนี้เดี๋ยวผูกหน่อย การหลุด เป็นหน้าตาแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็มัด ตัดแล้วเราก็จะเก็บ เดี๋ยวเราจะยิงกาวนะคะ แต่ว่าเราต้อง ลูดเขาลงมาให้ชนตัวกลีบก่อน เราค่อยยิงกาว ยิงไปนิดหน่อย แล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่ง มันดูไม่ค่อยเรียบร้อย ฉะนั้นก่อนที่ยิงกาว เราต้องดึงมันลงมาก่อน นั่นนะคะ ดูความเรียบร้อยทุกด้าน จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นมาลัยไหว้พระ นี่ อันนี้ถักแบบง่ายๆนะคะ ง่ายๆ ใช้งานได้จริงนะคะ นี่นะ ก็